บอกไอ้ต้า
โค้ดเพื่อนอยากได้โค้ดอะอยากได้โค้ดอะ
โอ้ไม่โกรธอะมีอะไรก็พูดกันดีๆเหอะ
ไอ้มิกดีๆมิก
เฮ้ยโรบอทเป็นที่อะไร
ไอ้มันดันมันดันมันดัน
สองตัว
มาตีมาตีดิมาตีดิ
คือไปบอก
ฮะฮะมันสโมกซีทำไมวะไปไปโยกกันไปโยกกันไป
อยู่ๆก็รู้เหรอ
หลังดันมาตัว
นะครับ
แสดงว่ามันต้องเห็นตอนเดินกลับแน่เลย
ได้แบบระบาด
Last player standing.
แปด
เฮ้ย
มิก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 
เฮ้ย
มันเห็นตอนเดินกลับแน่เลย
ไม่เว้ยมัน
They're going to scatter from my
ใครไปเดินกลับให้มันเห็น
Super easy to pick off.
ตอบมาดิใครไปเดินกลับให้มันเห็น
ฮะ
กูว่ากูเพราะว่าจังหวะที่กูยิงกับมันกูกำลัง
ตอบพี่กูดิใครไปเดินข้ามเป็ดที่มันเห็น
เดินข้ามเป็ดแม่งที
ไอ้เหี้ยเซิร์ฟเวอร์นะ
That sucks.
ทำห้องลับแอบเป็ด
เฮ้ยมีมีมีไอไอไอเหี้ยไอเหี้ยไอขี้เก๊กอยู่
มันมาอีกแล้ว
ไม่ทำให้ไม่ได้
โอ้เยอะมากพี่เยอะมาก
เอาเลยเอาแพนเอาแพนเอาแพนพอ
หลังดันมาเต็ม
Spike carriers down.
มีผู้หลังมาพี่
Spike down B.
ต้นเรื่องข้างบนระวัง
I'll find you.
เจ็บตัวเจ็บตัวเจ็บ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
Last player standing.
แล้วตัวนั้นวิ่งไปไหน วิ่งไปไหน
ถ้าอยู่เห็นกันมันได้มากกว่านี้ไปทำไม
อ้อมไปนี่ครับอ้อมไปนี่ครับ
Careful here.
อยากอ้อมครับ
มันให้เรื่องไหม
อย่าอ้อมเขา
อยากอ้อม
อยากอ้อมครับ
คำตอบที่มันง่าย
พอละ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 
พอแล้วพอแล้ว
พอละพอละแบบไม่เอาละตักตักเล่น
ไอ้เหี้ย
ทุกคนเล่นให้เหมือนกับโซโล่มา
ได้ครับได้ครับ
คือต้องไม่พูดเลยอะไม่ไม่มีความสามารถคุยเลยเฮีย
คีคีสองที
ไม่เว้ย reset เว้ยเฮีย
แล้วมันดันมาอีกแล้วไง
ดันเอ
มันดันมาอีกแล้วไง
เดี๋ยวผมทำ
ไป
เพี้ยหน่อย
ไปดินะครับ
มาแล้วมาแล้วระวังนะ
มันน่าจะมีตัวมาเล่นแทนแล้วนะ
มีมีเมื่อกี้ไม่แต่งตีนเมื่อกี้ไม่
Nightmare's over.
เข้า
สมมติสมมติทองวอเตอร์ฟอร์
สกายสกายเลส
บายบายฮอบายฮอ
สกายเลสเอเพื่อนไม่มี
กูได้มากล่อง
บีสองตัวบีสองตัวหลังสองตัวคอสโมก
ไม่กระโดด
ไม่มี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 
หลังสองตัวสโมก
เอาเข้ามา โม
แตงโม
พี่นโมดมโค
One enemy remaining.
โดนแฟดช่วยหน่อย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
Bring them down.
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ตามตามอ้าวเฮ้ยมันหายเหรอ
Grenade!
ไอ้เหี้ยนึกว่าโดน
ไม่ได้
อุ้ยหลวงพี่แม่งกินใหม่นี่หว่า
Now.
ดับได้คนหนึ่งนะ
ครับ
ขอบคุณครับพี่
เดี๋ยวอยู่
ก่อนเล็กไปมึงดูดเลือดได้เฮ้ย
Need a drop.
เนี่ยพี่จะดับได้อะกูอ่ะกูดับได้พี่
เก็บปกติแล้วเข้าได้นะ
ก่อเต็มเลย
โอเค
มิก smoke ตรงนี้เลยมิก smoke ตรงนี้เลย
เฮ้ยไม่เป็นไรโอ้โหหลังมือเล่นบอกกูไม่รู้
Find you.
ลิงก์มีลิงก์มีตัวนึงลิงก์มีตัวนึง
There.
เขาเก็บมันตีหน่อยบางอย่าง
Reloading. Grenade!
My ult is ready.
Get him down.
ระวังหลังนะครับไม่มีตัวกันหลัง
ตีเข้าไซด์ไป
Prepare take them!
มิก smoke บันไดหน่อย
แป๊บนึงแป๊บนึงไปแล้วซ้าย
สแตร์สแตร์
Satchel out.
เดินไปสแตร์แล้ว
Satchel out.
ยังไงวะ
No more. One enemy remaining.
แล้วกูโดดเป็นจิงโจ้เลยเมื่อกี้
ผมจะเอาปืนมา
ข้างบนข้างบนข้างบน
คนคน
คุยกัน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 
พูดเบาๆนี่ได้ยินไหม
ได้ยินได้ยินได้ยิน
ได้ยินได้ยิน
นะโอเค
They're just batteries.
Can I get a drop?
ไม่ต้องพูดดังมากนะไม่อยากได้ยินเสียงอะไร
โอ้
ไอ้บังไอ้เหี้ยแรงเกินไปสัตว์นรกเก็ตไหม
โอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เล่นละเล่นละเล่นละเล่น
มันก็แรงไป
เฮ้ยนี่พักนะเฮ้ย
ขอโทษ
พูดจาแบบนี้ฮะไอ้
วันหลัง
ไอ้ยูทูบฮะมึง
ไอ้ทูบอ่ะ
ฮะมือ
อะไรของมิกวะ
เอาไงดีครับกัปตัน
เหยียบฉา
กูจะยิง
ปาระเบิดมา มันปาระเบิดมารอบนี้มันปาระเบิดมา
ไม่ดันนะมันไม่
เฮ้ยสกายอยู่ซีสกายอยู่ซี
มันเซฟ
ในหน้าตายบีอ่ะเพื่อนนี่ขอขอขอสโมกนิดหน่อย
มามาเก็บมันติมาเก็บมันติ
เกโคอยู่บีเกโคอยู่บีเกโคอยู่บี
ไปให้ไปให้ไปให้
ระวังหลังให้หน่อยไป
Go get him.
ดูดูเอาเป้คน
ตาแฟด
Get out of here.
เปิดเพื่อน
มองหลังให้อยู่
Satchel out. Satchel out.
โอ้โห
One enemy remaining.
บ้านปะ
ไม่รู้ว่ะเพื่อน
ไม่แน่ใจ
ไม่มีนะบ้านมัน
เหี้ยกดเตะ
เออก็มีหน้าไอ้เหี้ยจะขิงทำไมวะเฮ้ย
Kitty needs me.
จะบอกว่ามึงไป
Can I get a drop?
หรืออะไร
Send these.
พาต้องหน่อยครับ
Thanks.
ได้ครับผมอันเลิศยากไว้เฮียเวลาพูดเบาๆอ่ะ
อ่ารีคูดออกมารีคูเมื่อกี้ถือว่ากูพูดผิดไปขอโทษ
มันสองคนเดิน
ผมมาง้อแล้วพี่
สามร้อยซื้อปืนตัวเอง
Let's make them dance.
ตีตีปะ
บายบายให้จริง
ตัวเล็กสกายลองแต่ออกมานะ
Bomb buddy out.
บ้านมีตังค์
Reloading.
แม่จะไหนหน่อย
Satchel out.
ไข่แม่งบัก
Satchel out. Bring them down. Fire in the hole!
โอ้อะไรวะ
I've got your trail.
กี้นี่ไม่คืออะไร
Last player standing.
เฮ้ยลงไป
Planted.
ได้ยินแล้วอ่ะไม่ได้ยินว่ะโอ้ยเหี้ยไอ้ตัวโลด้วย
มันจะเป็นโลละร้อยอะพี่
ไทยไทยเป็น
ใครแม่งแม่งนัวไปวะ
ไข่แม่งเดินบักไม่รู้สองตัวข้างหน้าเนี่ยเชี่ย
กูตายกูรอดละ
ประเด็นเลย
ผม duelist แต่พี่
That Reyna is not as good
ผมเดินหลัง
as she appears.
กูเดินนำเข้าสาย
มีการมีการแวะมาพิมพ์นี่
แล้วกูก็ไม่รู้เล่นเปล่าเข้าสายได้ไงกูเลยเดิน
ไม่เล่นครับ
ไม่สนเลย
ไม่ต้องกลัวอะไรไปเล่น
เดี๋ยวเล่นเป็ดครับ
อุ้ย
โอเคครับโอเคครับ
เล่นเป็ดด้วยได้ไหม
ผมผมก็รู้ว่ามันไม่ได้สำคัญขนาดนั้น
พี่อยากเล่นจริงเหรอ
ผมก็อยาก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้โหลดโหลดเดี๋ยวโหลดด้วย
ผมในเครื่องผมมีผมเล่นด้วยได้ปะล่ะวงเออ
ดันมามาดันมามาดันมา
Found one. Last player standing. Flawless.
สกายไม่ได้หรือวะเฮ้ย
ตันหมดเลย
They don't have a single life worth saving.
สู้ได้สู้ได้
พี่ฝากเลย
เราเราทำได้เพื่อน
มิกกี้
ไม่เดินกันไกลๆหน่อยได้ป่าวะรู้สึกว่าฝังหูฝังตาเลยเกิน
โอ้โห
อุ้ย
อุ้ย
พวกมึงไงเฮียขวางหูขวางตาพี่โก้ไอ้พวกงอก
ก็ตามมา
เว้ย
เก็บ
There.
อุ้ยอุ้ยเหี้ยอะไรวะ
ไอ้ตัวไอ้ตัวสโมกอะ
เฮ้ย
อะไรอะเสียงอะไรอะ
Stay focused.
รอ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 มันเลยที่มัน
I'll find you.
มีมีตรงสแตร์
There.
เอาสตเอาหรือว่า
There.
There.
ใกล้
Spike down A.
มีอีกตัวหนึ่งมิดไอ้เหี้ย
My ult's ready.
สวยมากปัง
Satchel out.
ไม่ได้ตัวบาง
Satchel out.
อุ้ยครบ
Grenade!
สกายอยู่บีบีตัวอะไรวะไป
อาเลน่า
Bomb buddy.
โลนะ
สกายน่าจะซี
Going out.
ตาเมียติตาเมียติตาเมียติ
ถ้าจะถ้าจะเป็นมุนติใส่กูเลยตา
บังบัง
แมงมาตัวนึงแปดสิบแปดสิบแปดสิบสกาย
One enemy remaining.
หลังหลังหลังรอยมิกบอกให้ตันเราตันรอยมิกบอกให้ตันเราตัน
ตายเลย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 
เฮ้ยสวย
ลองสแตร์
มันรู้มันรู้มึงแล้วมันรู้มึงแล้ว
Last player standing.
เฮ้ยทันปะวะ
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันแล้ว
ไม่กู้มาเดินออก
รีเฟกรีเฟกรีเฟก
I survived obliteration. I will survive them.
กลับได้บอกหนึ่งครับ
วงวงวง
มึงเล่นด้วยกันเหรอวะ
เฮ้ย
ได้
ได้บอกแม่บอกโอเคโอเค
Can I get a drop? Thanks.
แรง
Reloading.
ผมไปจีจี
Time to explode.
ทำไปเหรอ
Blinding.
ที่มี
โอ้ my god
อ้าวไม่นึกว่าจะไปเลย
นี่สโมกก่อน
Cover going out.
ลิงมาละลิง
Bring them down.
ถ้าตันลิงได้ปะ
ใกล้ใกล้ใกล้
ไม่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 
โอเค
ใจเย็นใจเย็น
ไป
reset reset ได้ตีตัวหนึ่งสวย
สวย
ไปตีก็ได้นะตีตายแล้วนี่
ไปเองก็ได้
วับมันวับมันวับ
ในไซส์เหรอ
มีสโมกงี้กัน
อยู่ว่า
น่าจะ
อยู่กันเยอะจัด
ไม่มีสโมกนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเลย
Waterfall มี waterfall มี
ไม่แพ้เลยไม่แล้ว
Plant the spike.
โอ้โห
กลับมาได้ปะกลับมาได้ไหมกลับมาได้ไหม
One enemy remaining.
โอ้โหสวย
อยู่ซีทีอยู่ซีที
เฮ้ยโอเมน อยู่ซีโอเมนอยู่ซี
อยู่ซีอยู่หอซีหอสวยเว้ย
เหี้ยเกินไปไป
นี่ดูไอ้เลิกดูไอ้เลิก
Wait until I blind them to
ใครบอกตัวเล็กน้อง
พาเข้า
พี่เปิดประตู
พาเข้าไป
Thank you.
ไม่ไม่ได้บอก
พี่เปิดประตูมันก็ได้ยินมันก็วัดกับผมเนี่ยพี่
ไม่ได้ว่าใครเลยก็บอกเฉยๆดูไอ้เลิก
ดูดิดู
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงเมื่อกี้
Need a drop.
จงเมื่อกี้เราจงไม่จริง
Thank you.
ไม่จริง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 พี่หลวงพี่เจอกูร่างน่ารำคาญนี่
น่ารำคาญเออมันก็น่ารำคาญทุกวันอยู่แล้วมิก
เอา
โอ้ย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 เข้าแรงเข้าแรง
ไอ้เจ๊กมึงตัว
พี่ไม่เคยเจอกูร่างสุภาพ
วัดรักสุภาพน่ารำคาญนะ
โดนตันด้วยนะ
จริงจริงร่างสุภาพน่ารำคาญ
ตีให้นะ
มีตัวหนึ่งแล้วก็จะตี
ไอ้คือ
วิ่งข้างหลังวะไม่มีไม่มีไม่มีแผ่นปิด
Spike planted.
แต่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 สองตัว
Too late. Watch them.
Bring them down.
เฮ้ยเฮ้ย
ลงไปแล้ว
ไอ้เชี่ย
นี่ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
Today.
เดินไปแล้วพี่เดินเข้ามาแล้วเดินเข้ามาแล้ว
เฮ้ยขวา
One enemy remaining.
สแตนนะ
Where are you?
เออมิกเล่นก่อนเล่นเล่นเล่น
พี่เราถ้าผมวิ่งไล่มา
กูแหลกมาก
วิ่งไปไง
กูโคตรแหลก
มันก่อนมึงเดินก่อนมึง
ไม่ครับไม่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 จริงไม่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 จริงกูไม่ผิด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 
กูแหลกมาก
ไม่ได้เฮียคือแล้วปวดข้อ
ปวดข้อปวดข้อมือ
กูไม่ได้หมายถึงให้มึงทีมกูหมายถึงมึงกับไป
เออตาพอแล้วตาเดี๋ยวกูปล่อยให้
Let's make some chaos.
เหี้ยอะไรกันวะ
Cover going out.
Bring them down. Reload. Okay. Satchel out. Satchel out.
มึงที่อยู่กูว่าแม่ง
Cutting their vision.
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่มีตัว
Cover going out.
Last player standing. Spike down A.
ตัว
เอเยอะจัง
ตายโดนแปดที่เอเยอะจัดเลย
Last round in the half.
เอาไง
คนมองมอง
เรียนตีด้วยเก็บไว้ใช้แหละใช้เลย
เข้าต้นไม้แล้วเมื่อกี้เข้าไปไม่เจอทั้งระเบิดทั้งบอล แม่หยอก
ต้ามีสี่อ่ะยัดแม่งเลย
ก็ใช่ไง
ไม่ระวังมัน
พี่ไม่ได้วางแผนที่คุย
ลองมันดันลองมันดันลองมันดัน
เข้าต้นไม้
ระวังข้างหลังเลยนะ
Shadows traveling.
อ่า
ตัวอันติไม่อยู่แล้ว
Here comes the party!
Still in sight.
Bring them down. Satchel out. Satchel out.
Begins.
ไอ้บัง
Bring them down. Nightmare's over. Out of charges.
ระวังตัวแต่ให้หน่อย
Fire in the hole!
Spike planted.
Duh.
ร้อยมาแบบ
Where are you?
เดี๋ยวเขาอยู่แต่
One enemy remaining.
แ
Switching sides.
อยู่นะ
มามา
เนี่ยขนาดเป็นชะบกไม่
None of my stuff has malfunctioned yet. Can we celebrate that?
กูแหลกมากกูแหลกมาก
ชิบหายแล้ว
ไปแล้วบัง
รออะไรพี่ชาย
ภาพคือกูยิงรัวๆเลยใช่ปะ
ไปก็ไป
ช่วย
หนูพี่มาล็อกขาดิหนูพี่
ล็อกขาบายสโมกครบ
There.
ล็อกขาล็อกขาล็อกขา
ไอ้กูคงต้องตันให้สินะ
หนี
เออตามมาด้วยก็ได้
เอ้ยเก่งเจ๋งกันที่หายพวกเราอะ
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
For you, hermanita.
นี่เมื่อกี้กูโคตรแหลกกับตอนยิงในหน้า
แล้วมึงยิงหัวไม่เกี่ยวนะ
Take hold in sight.
ไม่มาว่ะ
เดิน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 
I'll find you.
มาก็เหี้ยนะ
ตันอยู่ตรงนู้น
Cover going out.
มีแฟกแค่ลูกเดียวกูมีแฟกแค่ลูกเดียวยับ
ไอ้เหี้ยมันยัง
สวยสวย
Spike down A.
Grenade!
One enemy remaining.
Okay, done.
ตายเลย
หน้ามีสองคนพอไว้เหี้ย
They're losing heart.
เก่ง
ถึงสมัยมัธยมไอ้เหี้ยที่ใครคบกันแล้วก็ต้องแบบคนพอ
อะไรวะ
อะไรวะอะไรของมึง
มันชอบตั้งประเด็นกันในไลน์
เวลาเวลาเป็นแฟน
ตั้งสองคนพอ
Reloading.
เออ
ไม่ไปแล้วเหรอ
ตั้งสองคนพอ
เชื่อกูเลย
ถ้าดี
Grenade!
มามา
จำได้ว่ากูเคย
Where are you?
ป้าโหสองคนพอ
เออแม่งบังคับให้กูใช้อีกที่อ่ะ
Reloading.
รออะไร
มีมิดมิดมีนะ
หลบออกมาออกมา
บ้าระวังมิด
Go get him.
Bring them down.
โกอยู่ไหนตั้งโกอยู่
One enemy remaining. Spike down A. Flawless.
History has already forgotten you.
They're not getting the message. Leave it to me, I'll rough them
ได้ยินเสียงวิ่งแถวนี้ไม่รู้ว่ามันเข้าบีมาเลยรอก่อน
ฟังฟัง
เกมไม่ไหวกับเราแล้ว
มาตีดีเหี้ย
ตอนเนี้ยแหลกมาก
รู้แล้วพระ
เฮียโอโรชิมารุไอ้สัตว์
พาก็กลัวไม่เชื่อว่าแหลก
เออยังขยัน
เออ
I'll find you.
เห็นด้วยแหละว่าปีพระอาการหนักอยู่อะคน
มีนะมิก
มิกมิกอย่าแซบมิกมึงเป็น smoke ถ้ามึงตายพวกกูซวยเลยนะนี่ไง
โอ้โหเฮียผมว่าจะโผล่นี่
เข้านะ
ไม่ได้ขาดค
อุ้ย
Spike down A.
ตามไปตามไปอีกลูกนึง
กูยิงอย่างนี้อ่ะร้อยยี่สิบเลฟ
มันเดินออกมันเดินออกตัวหนึ่ง
ยังไม่เข้านะครับเฮ้ยแต่ bomb drop นะ bomb drop นะ bomb drop นะ
ระวังบีให้หน่อย
Cutting their vision.
บีให้หน่อย
มีปืนนะมีปืนนะ
เก็บไปแล้วเก็บไปแล้ว
Right there.
หน่อยหน่อย
ตามเอ้ยตามมีแฟนอีกลูกเอาได้
อ่ะฮะทราบอยู่
อีกตัวอยู่ไหนอะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ระยะระยะทำอะไรได้
มองตรงนี้อยู่มอง
โอ้โหสี่สิบ
สองตัวเลย
หวย
Catch them.
เฮ้ยเฮ้ยสวย
One enemy remaining.
ครับปิง
เฮียปิงยัง
Trust me,
เออ
they'll know what hit them.
ได้เลยนะเว้ย
Can I get a drop?
ตามไม่โหดว่ะ
ไอปิงไอปิงบวช
ฮะ
ฮะ
ครับ
ตาตอบไม่ได้ดิพี่ตา
Thanks.
โอเคมีคนตัดบทให้มึงโอ้โห
Phantom Phantom Sentinel ก็ดีนะ
แม่งแม่งใหญ่ซะด้วย
ไม่ดีอ่ะ
ไม่ดีเหรอ
แม่งขอ
ใครมีมั้งปะ
ไม่ดียิงยาก
อยากเล่น
อันนี้
มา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 
I need to blow something up.
เฮ้ยเดี๋ยวรอบหน้าด้านไกลเกิน
ทายดังไปเก็บมาเตะหน่อยดิ
เอาสมองไหมหรือยัง
Here comes the
Spike down C.
Grenade!
ตาตา
Satchel out. Satchel out.
มันไปนานแล้ว
One enemy remaining.
ไปไล่คิวด้วยเฮียแม่งปัดอยู่คนเดียวเลย
เฮ้ยเหี้ย
You're up.
ไม่ใช่โก
Stay safe.
แม่ง
Need a drop.
เงาเลย
Going back in.
เอาปืนหน่อยพี่ขอบคุณครับ
ไม่เอาไม่ได้เอาไม่ตายเอาแล้ว
อยากเล่นนี่กูเล่นอันนี้
สปุกกี้
เล่น Sentinel Phantom
เมื่อกี้สภาพกูแบบหนีแบบมั่วๆไอ้ที่รอด
มันจะมีตัวมันจะชาร์จมึงอะตัวหนึ่งโอเมน
เออดี
หันไปเสิร์ชออฟดิ
ไม่รู้แม่งจะใช้มีดป่ะนะกูไม่ได้กูกูเห็นมันไม่ยิงมันเดินเข้ามาตีอีกแล้วว่ะ
โอ้โหให้
Shadows
เอานี่เลยสมมติเลย
ไอ้เย็นพี่
เปิดประตูให้คนหนึ่งเลย
ตู้ไหนเอาไปประตูไปไปไป
วางแล้วอะ
วางแล้วนะระวังระวังบ้านด้วยระวังบ้านด้วย
เปิดให้เปิดให้
One enemy remaining.
ดิ้งดิ้งดิ้ง
นี่เก็บ Sentinel มาหน่อยดิ อยู่ประมาณนี้
มากดนี่มากดเดี๋ยวกูเก็บเก็บปืนให้
Thanks.
ตัวมันนี้ตรงนี้นี่นี่ Sentinel
บ้านเหรอ
Shame. I love explosions.
เป็นท่อมเหรอ
ใส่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 
Match point.
Let's put them in the ground.
ไปเอานี่ไป
เอาสองชั้นมั่นใจ
เอาสามชั้นมั่นใจไปดิ
เดี๋ยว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 
สามชั้นเลย
ชั้นที่สามมันก็ต้องมีชั้นที่สี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฉันเพิ่งฉันเพิ่งตายถูก
อะไรเงี้ยบัง
จะไม่ให้มันจบที่วินนี้
ฉันไปตุ๋ยไปตุ๋ยนั่นดิ
บังวืดแล้วผมกาดต่อโอเคไหมแล้วบังก็กลับมายิงต่อ
ต้องตัดตรงลิงอะไรไปอีกอ่ะไปตุ๋ยนะ
เอ้าเฮ้ย
ไอ้เหี้ยสวัสดิ์ไม่โดนว่ะ
Cover going out.
กูแหลกว่ะมิกสโมกช่วยหน่อย
โอ้แล้วพี่ลูกแก้วอยู่ไหนวะ
มาว่ะ
นี่เราไว้ก่อนนะแต่กู
ตายเฉยชิบหาย
กูโดน
เหี้ยโดนโอดินกูด้วยสัตว์แพ้ละ
แล้วนี่ไอ้เหี้ย
บายที
Spike planted.
ต้องไม่รู้ตัว
เหี้ย ดีนะไอ้เหี้ยไป
Oh yeah! Monster on the loose!
Fire in the hole!
อะไรอ่ะ
Oh, headshot.
ไอ้เหี้ยเลสอยู่ไหนวะ
One enemy remaining.
เฮ้ยชนะได้
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงเหมือนซ้ายกู
Last player
เฮ้ยทีทีที
standing.
Satchel out.
เหี้ยอะไรวะ
Satchel out.
น่าจะเป็นเสียงวิงแมนป่ะ
กระโดดแอคใช้ได้อยู่เอ้ย
เออ
ดีดีดี
โอ้แล้วลงคลิปแบบเสียงกูด่า
เอ้า
Defenders win.
โอ้คลิปที่เขาไม่ดูนะ
As colorful as